สวัสดีค่ะ นัดเดอร์ผู้หญิงขายรถดีนะคะสำหรับวันนี้ค่ะคุณลูกค้านัดจะมาอัปเดตนะคะรถป้ายแดงค่ะคุณลูกค้ายี่ห้อ MG นะคะ ส่วนนัดนะคะตอนนี้เป็นฝ่ายขายนะคะ ที่บริษัท MG นครหลวงจำกัดค่ะคุณลูกค้าอยู่สาขานครปฐมนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถป้ายแดงนะคะ เอาไว้ใช้งานนะคะ สามารถติดต่อนัดได้โดยตรงเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เก้า แปด ห้า แปด สี่ หก นะคะ นัดขอแนะนำรถไฟฟ้าก่อนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรถไฟฟ้านะคะ mgzs อี วี นะคะ มีรุ่นเดียวค่ะคุณลูกค้า ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้ดาวนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะคะ ผ่อนได้นานถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ตัวนี้ สำหรับรถไฟฟ้านะคะ สามารถชาร์จแบตนะคะ อ่า หก ชั่วโมงนะคะ เต็มเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถขับขี่ได้อยู่ที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ คุณลูกค้า มีสีเดียวค่ะ เป็นสีฟ้าน้ำทะเลสวยค่ะ ตัวนี้เป็นรถ ห้า ที่นั่งนะคะ ระบบ iSmart เลยค่ะ คุณลูกค้า หลังคาซันรูฟนะคะ ได้ไปนะคะ คุ้มแน่นอนนะคะ สอบถามเพิ่มเติมนัดได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เก้า แปด ห้า แปด สี่ หก นะคะ นัดขอไปเร็วหน่อยนะคะ ลูกค้าน่ามีรถหลายรุ่นนะคะ ที่จะมารีวิวให้ดูนะคะ อ่า ส่วนตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้ารถขายดีนะคะของ MG เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น All New mg สาม ค่ะ คุณลูกค้า อ่า มีทั้งหมด สี่ รุ่นนะคะ มีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นตัว C ตัว D ตัว X แล้วก็ตัว V นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไปค่ะ คุณลูกค้า ส่วนรุ่นนี้จะเป็นตัวท็อปค่ะ เป็นตัว V นะคะ มีซันรูฟนะคะ สีทูโทนนะคะ ราคา หกแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ คุณลูกค้า สามารถจัดฟรีดาวน์ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ฟรีดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ วันรับรถนะคะ คุณลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง สามพัน บาทนะคะ จบทุกอย่างเลยนะคะ สามารถออกได้จริงค่ะ คุณลูกค้าสนใจติดต่อนัดเข้ามาได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ เป็นเครื่อง พันห้าร้อย นะคะ ลูกค้านะ สามารถรองรับนะคะ อี แปดห้า ได้นะคะ ประหยัดน้ำมันค่ะ คุณลูกค้าช่วงล่างนะคะ แน่นเกาะถนนค่ะ รถกว้างด้วยนะคะ ตัวนี้ รถป้ายแดงนะคะ ออกไม่ยากค่ะ คุณลูกค้า ออกได้ทุกอาชีพนะคะ โทรมาปรึกษานัดได้เลยนะคะ ส่วนรถกระบะนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่หากระบะนะคะ กระบะที่โชว์รูมเรานะคะ ราคาถูกค่ะ ผ่อนสบายด้วยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ จะเป็นกระบะแคปนะคะ คุณลูกค้านะ แคปสามารถเปิดได้นะคะ ของ ของ MG นะคะ อ่า เป็น MG Extender นะคะ เครื่อง สองพัน นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสูงค่ะ คุณลูกค้า ราคาเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ตัวแคปตัวเตี้ยนะคะ ขึ้นไปนะคะ อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ สามารถจัดฟรีดาวน์ได้นะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ สี่ประตูก็มีนะคะ ลูกค้านะ สี่ประตูเกียร์ออโต้ เกียร์ธรรมดานะคะ มีหมดเลยค่ะ อ่า ตัวนี้จะเป็น สี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะ รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยนะคะ ลูกค้านะ จะเป็นเครื่อง สองพัน นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คุณลูกค้า ดาวเริ่มต้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ค่ะ ส่วนกระบะนะคะ จะมีสีขาวสีดำสีเทานะคะ ให้คุณลูกค้าเลือกซื้อนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถมาทดลองขับได้นะคะ ที่โชว์รูมนะคะ MG นครหลวงสาขานครปฐมนะคะ ติดต่อนัดได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นดีๆแนะนำให้เลยนะคะ ลูกค้านะ ออกง่ายค่ะ คุณลูกค้าทุกอาชีพออกได้นะคะ ปรึกษานัดก่อนได้นะคะ นัดช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้ค่ะ คุณลูกค้า มีมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านนะคะ ส่งรถถึงบ้านเลยนะคะ ทำสัญญาไม่ผ่านนะคะ ยินดีคืนเงินจองจำนวนเต็มเลยนะคะ ลูกค้านะ อ่า นัดขอแนะนำนะคะ New MG ZS นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ โฉมใหม่เลยนะคะ ตัวนี้มีทั้งหมด สาม รุ่นค่ะ คุณลูกค้ามี C พัท D พัท แล้วก็ X พัท Sunroof นะคะ เป็นเครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นเกียร์ แปด สปีดนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่วนตัวท็อปนะคะ อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่า ดาวนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน กว่าบาทขึ้นไปเลยนะคะ ตัวนี้ กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะคะ ลูกค้านะ แม็กก็เปลี่ยนลายใหม่นะคะ ตัวนี้มีกล้องรอบทิศทางนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ระบบเกียร์ออโต้ แปด สปีดนะคะ ตัวนี้ ต่างจากโฉมเก่านะคะ แค่หลักหมื่นเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้า ราคานะคะ ห่างกันแค่หลักหมื่นนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับนัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าเก้าแปด ห้าแปดสี่หก นะคะ ติดต่อนัดได้ตลอดเวลาเลยนะคะ อ่า ส่วนตัวนี้นะคะ แซด เอส นะคะ โฉมเก่าก็ขายดีเหมือนกันคุณลูกค้า เป็นรถที่ขายดีตอนนี้เลยนะคะ ส่วนลดเป็นแสนเลยจ้ะตัวนี้นะ อ่า จะมีผ่อนเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ แซด เอส ตัวเก่านะคะ ต้องรีบจับจองนะคะ จัดฟรีดาวน์ได้นะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ จัดฟรีดาวน์ได้ทุกรุ่นค่ะ คุณลูกค้า ผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพัน กว่าบาทขึ้นไปนะคะ ส่วนรุ่นนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ ตัวเทสไดนะคะ ตัวนี้ มีซันรูฟค่ะคุณลูกค้าระบบ iSmart ทั้งคันนะคะ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะคะ สามารถสั่งการเปิดซันรูฟได้นะคะ เปิดกระจกเปิดแอร์ได้เลยนะคะ ตัวนี้ มาทดลองขับได้นะคะ ที่สาขานครปฐมนะคะ MG นครหลวงนะคะ ติดต่อนัดได้เลยนะคะ อ่าหรือว่าจะโทรมาสอบถามโปรโมชั่นดีๆนะคะ ที่นัดได้เลยนะคะ นัดช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะลูกค้านะ ติดปัญหาตรงไหนนะคะ สามารถปรึกษานัดได้เลยนะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ นัดฝากคุณลูกค้ากดไลค์กดติดตามนัดในช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นัดจะมาอัปเดตรถเพียงเท่านี้ก่อนนะคะอ่าแล้วก็โปรโมชั่นนะคะ โทรมาสอบถามนัดได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ